สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ หน้าที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะคะ อย่างเช่นหน้า สิบหก นะคะ ข้อ A เขาบอกให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะดูรูปภาพแล้วก็ฟังคุณครูพูด ถ้าคุณครูพูดคุณครูพูดถูกตรงถูกต้องกับรูปภาพ ถ้าพูดต้องพูดถูกต้องหนูก็วงกลมนะเครื่องหมายถูก แต่ถ้าคุณครูพูดผิดหนูก็วงกลมตรงเครื่องหมายผิดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะอ่านให้ฟังสองครั้งนะคะ หนูก็คิดดูนะคะอ่าอย่างเช่น รูปแรกนะคะ รูปแรก cloudy cloudy ข้อสอง ข้อสอง warm warm ข้อสาม อ่าข้อสามข้อสาม windy windy ข้อสี่ foggy foggy ข้อห้า ข้อห้า warm warm ข้อหก ข้อหกนะคะ ข้อที่หก ข้อที่หก hot hot นะคะอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ พอมาถึงข้อ B อ่า นักเรียนมาดูข้อ B ข้อ B เขาให้นักเรียนเขียน เขียนตามรอยนะคะ เสร็จแล้วก็โยงเส้นนะคะ โยงเส้นไปหารูปภาพ อย่างเช่น windy windy แปลว่าอะไร ลมแรงนะคะ ลมแรง อากาศลมแรงรูปไหนล่ะ อ่า หรือไม่งั้นนักเรียนก็มาดูข้างล่างก็ได้ เขาจะมีรูปภาพให้ดูนะคะ ว่าแต่ละภาพนั่นคืออาการอะไรนะคะ โยงเส้นนะคะ ต่อไปหน้าสิบเจ็ดนะคะ หน้าสิบเจ็ด หน้านี้นะคะ อ่า ให้นักเรียนมาทำข้างล่างเลยลูกตรงนี้ไม่ต้องไปทำนะคะ ให้ทำข้อ B นี้เลยนะคะ ให้เติมนะคะ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เติม เติมคำศัพท์เข้าไปนะคะ อันนี้คือรูปอะไร ลมแรงนะคะ อันนี้มีก้อนเมฆนะคะ อันนี้มีอะไรคะ อ่า เป็นลม เป็นหมอก เป็นอะไรนะคะ อ่า อันนี้อากาศเป็นยังไง เออ นี่คะ อ่า นะคะ อ่า แล้วก็เขียน เขียนตาม หรือในงั้นนักเรียนก็มาดูหน้านี้ต่อ เขาก็มีคำศัพท์ให้นะคะ ดูรูปภาพ ดูรูปภาพแล้วก็เอาคำศัพท์มาเขียนเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ้าว วันนี้เราจะทำกันแค่สองหน้านะคะ สวัสดีค่ะ